นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Amitabha Temple นะฮะ เป็นวัด คิดว่าน่าจะเป็นวัดของฮินดูนะฮะ โดยข้อมูลรวมยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวลงไปหาเอาข้างหน้าแล้วกัน แต่มีไกด์ตรงนู้นนะฮะ เรารู้สึกว่าโชคดีมีไกด์อยู่ด้านหน้า โอเค เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปนะฮะ นี่นะฮะ Amitabha Stupa Peach Park
ไอเนี้ย
ชะครามอ่ะ
เอาอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เลยชะครามได้ยินแต่ชื่อนะไม่เคยเห็นสักที
เหมือนไหม เออ เนี่ย เหมือนใบชะครามอ่ะเมื่อกี้มันพูดอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จักนั่นอะไรขี้
มันว่าอะไรไม่รู้
<laughs>
คุณอธิบายอ่ะ
ไม่เขาบอกเกี่ยวกับหญ้าหรือสักอย่างนั่นแหละ
ดูเพราะว่าคนมาที่นี่เพื่อจะ มานั่งสมาธิสวดมนต์
โอเคนะด้านบนสวยมาก อมิตาบามันจะมี คล้ายๆเจดีย์อยู่ด้านในนะฮะ โอ้โหดูแก๊งนี้กับ แก๊งนู้นโอ้โหคนหนังคนละม้วนเลย <laughs> นี่เราเริ่มเห็นเจดีย์นะฮะ โอ้ นี่นะที่แดงๆตรงนั้นนะฮะ เจดีย์ แล้วก็หิน แดงๆนู้นแบบโอ้โหสุดยอดเลย สวยเต็มไปหมดเลย นี่เราเริ่มเห็นเป็นธงแล้วนะฮะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตดูธง สักนิดนึงนะขอจับหน่อยนะ ขอถือวิสาสะ คือเป็นภาษาอะไรอะ ฮินดูใช่ไหม
ไม่ใช่พระฮินดูนะเป็นพุทธ ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธเหรอ ศาสนาพุทธนะฮะโอเค โอ้เจดีย์ด้านในสวยจังเลยไปดูไป
ความรู้สึกเหมือนไป
วนสามรอบอ่ะ
วนซ้ายวนขวา
วนตามเข็มนาฬิกา ซ้ายเนาะ
นี่เขานั่งออกมานั่งเนี่ย นี่พระนั่งอยู่เขา เขาก็เดินนะ
Sakyamuni, so the half of that the sun, wisdom,
อืม
and
อืม
festival on the day of August 29th. And it is tradition to walk around the stupa clockwise direction to prayer and these books 3 or more times clockwise. So you're all welcome to walk around the stupas and prayer if you like.
Is it sealed?
It is sealed. You cannot go inside.
Mm, is it?
2000 door is
นี่คือไม้เหรอ
อือฮึ ถวาย สักยมุนี
นี่นะครับ พระพุทธรูปองค์นี้ที่เห็นนะครับทำแกะมาจากไม้นะครับผม ไม้ชิ้นเดียวเลยนะฮะ ท่านชื่อว่าสักยมุนีบุตธานะครับผม เนี่ยครับมาจากบาหลี อินโดนีเซียนะครับผม เนี่ยครับ ไม้ชิ้นเดียว มาฮากานี ตั้งแต่ปี 1980 นะฮะ มาที่นี่เมื่อปี 2006 นะครับผม โอ้แน่นอนมาก สุดยอดแล้วสวยมาก สักยมุนี บรรยากาศเหมือนอยู่วัดเลย เย็น สงบ นี่ครับ <coughs> พอเดินขึ้นมาตรงนี้รู้สึกแบบ มัน เงียบสงบดูร่มเย็นมากเลยนะครับ แบบ ไม่รู้อะ เขาเหมือนเป็นเพราะว่าเป็น วัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เหมือนบางที่ไปวัดตามบ้านเราก็จะแบบว่ารู้สึกแบบสงบร่มเย็นอะไรเงี้ย ซึ่งมาที่นี่บรรยากาศคือไม่แตกต่างกันเลย คือตอนที่ลมขึ้นมาแบบร้อนเลยนะ แต่พอขึ้นมาข้างบนนี้แบบ คือแบบว่า คือเย็นลมพัด สวายแล้วอากาศดีมาก เย็นมากสุดยอดนะฮะ รู้สึกถึงแบบความ เขาเรียกสงบอะ เป็นอะไรที่แบบดีมาก ดีต่อใจมากนะฮะ การที่สวยๆสวยๆ สวยมาก เทคิล่า non แอลกอฮอล์
ไปปีน
นี่นะครับ นี่ก็เป็น
จะไปปีนเขา
บริเวณเจดีย์ Amitabha Stupa Peach Park นะ หลังจากที่เดินวนกันหลายรอบมากเลย ก็สงบ แล้วก็มีผู้คนแบบมาเรื่อยๆนะ แล้วเหมือนบางคนก็มานั่งสมาธิมาไหว้พระอะไรเงี้ยครับ เยอะมากเลย คือสวยตรงนี้สวยมาก แล้วก็ดูสงบมาก โอเคนะฮะ เดี๋ยวลมไปสถานที่อื่นต่อ เดี๋ยวตามลมไปดูแล้วกัน ไป